สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วพัด Engineer จากบริษัท MEGA INDUSTRY ประเทศไทย วันนี้นะครับผมจะพามาดูแบต DEYE รุ่น SE-F12 ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรมาให้บ้าง ซึ่งภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวแบตเตอรี่ขนาด 12 กิโลวัตต์ และตัวสายขั้วลบ สายขั้วบวก และสายกราวครับ และสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวคู่มือในการติดตั้งครับ ที่สำคัญนะครับเมก้าของเรานะครับ รับประกันแบต DEYE ยาวนานถึง 10 ปีครับ มาดูกันที่ความจุของแบตครับ ตัวแบตตัวนี้นะครับจะจุได้ 230 แอมป์หรือ 11.8 กิโลวัตต์ และตัวแบตนะครับ จะมีหน้าจอแสดงผลเปอร์เซ็นต์การทำงาน ในส่วนด้านบนครับ จะมีไฟแสดงสถานะการทำงานที่เป็น LED ครับ และแบตเตอรี่ DEYE ของเรานะครับ จะเป็นชนิด Lithium Phosphate ซึ่งจะมีความปลอดภัยสูง ไม่ลุกไม่ติดไฟครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ จะสามารถชาร์จได้มากกว่า 6,000 รอบใน 10-15 ปีครับ ในตัวแบตเตอรี่นะครับ จะมี BMS ในการควบคุมตัวเครื่อง การติดตั้งก็ง่ายๆครับ จะเป็นแบบ plug and play ครับ และแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ จะมีน้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 95 กิโลกรัมครับ และมีฟังก์ชันการใช้งาน ผ่านการดูบนแอปพลิเคชันของ DEYE Cloud ครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ สามารถต่อพ่วงกันได้สูงถึง 16 ตัวครับ และช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ หากท่านใดสนใจสามารถทักมาสอบถามได้ที่ด้านล่างนี้เลยครับ สินค้าพร้อมจัดส่งทั่วประเทศ พร้อมรอรับโทรศัพท์อยู่นะครับ